โอเคครับ เนื่องจากคุณผู้ชมได้ขอเข้ามานะครับว่าให้ช่วยสอนวิธีในการแก้เสาปริศนานะครับผมสี่เสาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังเลยนะครับ ว่ามันจะทำไงกันบ้างนะครับ โอเคเราก็เกิดมากันแล้วนะครับผมคือตรงเนี้ย การแก้ปริศนาตรงนี้นะครับผมมีโอกาสที่จะทำให้เราได้อาวุธดีๆตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ อย่างเช่นของในตำนานหนึ่งเกาะแดงนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกอาวุธทองก็จะต้องสุ่มกันหน่อยนะครับผมบางทีเนี่ยมันก็ได้เกาะแดงเลยนะครับผมเกาะแดงนี่คือเหนือกว่าตัวเกาะทองอีกนั่นเองครับโอเคผมขอหยิบของนิดนึง โอเคครับผมให้คุณผู้ชมมายืนตรงนี้นะครับผมตรงกลางนะครับ แล้วก็อย่างแรกผมจะแนะนำให้รู้จักกับการหมุนก่อนนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างอันนี้นะครับ ผมมองไปทางข้างหน้าตรงนู้นนะ ถ้าแบบนี้ แบบนี้ผมจะเรียกว่าบน แบบนี้ผมจะเรียกว่าขวา แบบนี้ผมจะเรียกว่าล่าง และแบบนี้ผมจะเรียกว่าซ้าย ให้คุณผู้ชมจำการหมุนไว้นะครับ นี่คือบนนะ อันนี้คือขวา อันนี้คือล่าง นี่นะครับอันนี้คือล่าง อันนี้คือซ้าย โอเค ทีนี้คุณผู้ชมจำการหมุนได้แล้วนะครับ มันหมุนไปทางไหนนะครับผม โดยที่ผมจะจำเป็นบนล่างซ้ายขวานั่นเองนะครับ อย่างนี้เรียกว่าอะไรครับ อันนี้เรียกว่าล่าง อันนี้เรียกว่าล่าง อันนี้เรียกว่าขวาแบบนี้นะครับ ผมก็คือให้เราจำทิศไว้นะครับ ทีนี้เราจะต้องลงไปดูปริศนาข้างล่างนะครับผม โดยที่คุณผู้ชมจะต้องจำ ลูกศรข้างล่างนะครับ ผมว่าอันไหนบนล่างซ้ายขวานะครับ โดยที่เราจะเริ่มจากอันไหนก่อนก็ได้นะครับ ผมเป็นอันที่หนึ่ง
My way.
ทีนี้คุณผู้ชมจะเลือก
Sorry.
เริ่มจากตรงไหนก็ได้นะครับ ผมแต่ว่าถ้าเล่นตามผมเลยนะครับ ผมจะ
Oh, never mind.
เริ่มจากอันนี้
Sorry.
หนึ่ง สอง สาม
Follow my marker.
สี่แบบนี้นะครับ ผมมาผมก็จะเริ่มที่อันนี้นะครับ ผมทีนี้เราก็
Follow my marker.
วิ่งลงไปข้างล่างครับ ให้ อ่าวิ่งตามผมเลยก็ได้ครับลงมาตรงนี้
Oh.
ทีนี้หลังจากนี้เราจะต้องวิ่งไปตรง mark ที่ผมวางไว้นะครับ ผม ก็วิ่งลงมาตรงนี้ปุ๊บ ตรงไปเลยนะครับ ผมแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องระวังกับดักด้วยนะครับกับดักแรงมากเลยนะครับมา เห็นไหมครับนี่คือขึ้น เดี๋ยวผมเบรกให้ดูก่อน ตรงนี้คือขึ้นนะครับ ผมเท่ากับว่าผมจะต้องหันรูปปั้นให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ
Oh, never mind. Sorry.
ก็คือเป็น บน โอเคขึ้นกับบนนะครับโทษทีเรียกสลับกัน ไปที่อันต่อไปนะครับ ผมก็คือขึ้นเหมือนกันนะครับ ผมขึ้นขึ้นละเราท่องไว้ขึ้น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 จะเป็นบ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 นก็ได้บนบน บนบน อ่าอันนี้ก็บนนะครับผม อันนี้ก็บน
Move here.
ก็คือบนสามละ ทีนี้มาดูอันสุดท้ายกันอันสุดท้ายคืออันนี้
Follow my marker.
โอเค อันนี้เป็นขวานะครับผม เราก็จะเราก็จะจำไว้แบบขึ้น
Follow my marker.
ขึ้น ขึ้น ขวา ขึ้น ขึ้นขึ้น
Move here.
ขวา แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปหมุนรูปปั้นให้มันตรงกับที่เราเห็นมาเมื่อกี้นะครับผมเริ่มตั้งแต่อันแรกนะครับผม อันแรกก็คือขึ้น
Get to my marker.
อันสองก็คือขึ้น อันสามก็คือขึ้น อันนี้คือขวา
Follow my marker.
เราต้องจำไว้ บางทีมันจะจำยากกว่านี้นะครับ อันนี้ถือว่าจำง่ายเนี่ย เพราะว่ามันขึ้นสามอัน โอเค ก็จะมีศัตรูมีบอทมา
Harm. And that starts
โอเคกลับมาอธิบายต่อได้
now.
เราก็จะกลับมาเริ่มอันเดิมนะครับผมก็ คือขึ้น
Oh, never mind. Sorry.
ขึ้น ขึ้น ขวานะครับผม
Move here.
โอเค มา ทีนี้เราก็ต้องทำให้รูปปั้นเป็นขึ้นนะครับผม อ่ะ อันนี้คือล่าง
Huh.
ซ้าย บน โอเค อันต่อไป อันนี้ก็ต้องบนเหมือนกัน เราจำได้ไหมครับ อันนี้ก็คือบนเหมือนกัน อ่ะ
Move here.
บน ไป โอเค อันนี้ก็คือบนละ อันนี้ก็บนเหมือนกัน เอาธนูหรือว่าเอาปืนยิงก็ได้นะครับผม ถ้าขี้เกียจวิ่ง บน บน แล้วนี้ต้องเป็นขวานะครับ ปืนยิงก็ได้ ยิงก็หมุนไปขวา เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมว่าเราจะได้เกาะแดงหรือไม่ แต่ผมขอเคลียร์บอทก่อน
Aw.
มาเรามาดูกันดีกว่าว่าในนี้จะมี อะไรให้เราบ้างครับ
Armor this good might fight me out of
อ่า อย่างที่บอกนะครับผมว่ามันมีโอกาสที่จะ drop ไอตัวเกาะทองนะครับผม ไม่ใช่ดิ อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะได้ตัวเกาะแดงนะครับ แต่รอบนี้เราไม่ได้ แต่ว่าได้อาวุธทองมาหนึ่งนะครับ ผมเป็นธนูทองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนี้นะครับ แล้วก็กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูรอบที่สองแล้วกันว่าเราจะได้เกาะหรือเปล่านะครับไปก็เริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งไปที่จุดที่หนึ่งเหมือน เดิมเลยนะครับผม
Move here.
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ รอบนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผมเข้ามาทำทำเนี่ยผมเข้ามาทำโหมดบอทนะครับ เพราะว่าเพื่อเป็นการง่ายต่อการนำเสนอแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าไปเล่นกับคนจริงเนี่ยกว่าจะถ่ายคลิปมาได้ก็น่าจะหาโอกาสยากนะครับระวังกับดักเหมือนเดิมนะครับโอเค จุดที่หนึ่งซ้าย ขวา ซ้ายขวานะครับซ้าย
Oh, never mind. Sorry.
ขวาโอเคเราได้สองจุดละไปซ้ายขวาบน ซ้ายขวาบน ซ้ายขวาบนล่าง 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 จำไว้นะครับ ช่วยช่วยผมจำด้วย ซ้ายขวาบนล่าง โอเค ซ้ายขวาบนล่าง
Oh, the action's over here.
ซ้ายขวาบนล่าง สู้ไปก็จำไปด้วยครับ ซ้ายขวาบนล่าง
I swore an oath to do no harm,
ซ้าย ขวาบน ล่าง
and that starts now.
ซ้าย โอเคซ้ายละ นี้ขวา
Good health
บน
is the greatest gift of all.
แล้วก็ล่างครับ โอเคเสร็จ ซ้ายขวาบนล่าง เกาะแดงไหม ไม่มีนะครับผมมีเกาะทอง <laughs> ไม่เจอเกาะแดงสักที โอเค ก็รอบที่สองยังไม่เจอเกาะแดงนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองรอบที่สามอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ
Get to my marker. Eh.
โอเค ผมลองรอบที่สามแล้วนะครับ เราก็ยังคงไม่ได้เกาะแดงเหมือนเดิมนะครับ เท่ากับว่าโอกาสในการ drop เกาะแดงนี่ก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมจำได้แต่ก่อนเนี่ย เวลาแก้ปริศนามันแทบจะได้แบบ การันตีเลยหรือเปล่าหรือผมโชคดีไม่รู้นะ แต่ว่าตอนที่ผมมาทำคลิปนะครับ เราลองสามรอบด้วยกันไม่มีเกาะแดงเลยนะครับนะคนจะพูดจบคลิป โอเคมาพูดปิดคลิปต่อ <laughs> คือ อย่างนี้ครับคุณผู้ชม ถ้าหากว่าคุณผู้ชมจะแก้ปริศนาตัวเนี่ยคือผมแนะนำว่าคุณผู้ชมควรมีเพื่อนนะครับ อย่างเช่น คนหนึ่งลงไปดูว่าข้างล่างปริศนาเป็นอะไรนะครับ แล้วก็คนข้างบนก็คอยตีหมุนให้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อย่างเช่น ผมไปดูอันแรกนะครับ ผมอันแรกอันนู้นน่ะว่าแบบเอ๊ะมันคือข้างล่าง ผมก็บอกเพื่อนเลยว่า อ่าอันแรกล่าง อันสองซ้ายอะไรเงี้ยมันจะได้เร็วๆนั่นเองนะครับผม ข้อเสียของมันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากว่าคุณผู้ชมกำลังแก้ปริศนาอยู่แล้วตรงเนี้ยมีศัตรูนะครับคุณผู้ชมจะต้องฆ่าศัตรูให้หมดก่อนนะครับเพราะไม่งั้นศัตรูมันจะโจมตีไปโดนเสาหมุนกันจนแบบเราไม่มีสมาธิมา แก้ปริศนาเลยนั่นเองนะครับผม ก็ และความที่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ศัตรูเกิดเยอะมากนะครับขอบอกเลยนะครับผมเป็นจุดที่ศัตรูเกิดเยอะมากเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณผู้ชมจะแก้ปริศนาตรงเนี้ยให้เสร็จโดยที่ไม่ถูกรบกวนเนี่ยผมบอกได้เลยว่ายากมากๆนะครับแล้วก็เห็นอะไรข้างหน้าผมไหมครับป้อมปืนนะครับผมมีทั้งฝั่งนู้นและฝั่งนี้เลยนะครับเท่ากับว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นสงครามตอนเริ่มเกมที่ดุเดือดมากเลยนะครับ ผมเลยพยายามพูดปฏิเสธไว้ในหลายๆครั้งนะครับว่าตรงเนี้ยถ้าคุณผู้ชมสามารถเปิดกล่องตรงนั้นได้ มันดีก็จริงแต่ว่าคุณผู้ชมก็จะต้องแลกด้วยนะครับว่า จะต้องเจอกับอภิมหาสงครามตอนเริ่มเกมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันอาจจะไม่คุ้มก็ได้ที่เราจะ มาเปิดกล่องตรงนี้ตอนตอนแรกๆนะครับในขณะผมพยายามจะมาแก้ปริศนานะครับผมผมยังเจอบอทมาก่อกวนเลยนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมเล่นแล้วเจอกับ player จริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ไม่ง่ายแน่ๆนะครับกับการแก้ปริศนาตรงนี้นะครับผมเพราะว่าคุณผู้ชมจะโดนก่อกวนจนหัวร้อนกันเลยทีเดียวนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับนี่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมผมมาปิดคลิปแบบเล่นวิ่งไล่จับนี้เลยไม่อยากให้บอทตีมาอีกแล้ว <laughs> หรือผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าสงสัยตรงไหนหรือว่าอยากให้ผมอธิบายละเอียดกว่านี้ก็บอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำจะบอกว่าทำคลิปใหม่ก็กระไรอยู่เอาเป็นว่าผมจะพยายาม คอมเมนต์อธิบายให้นะครับว่า ตรงไหนที่คุณผู้ชมอยากรู้เพิ่มนะครับเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มให้นั่นเองนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนี่ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ